พี่มันอ่อนผมกันหรือเปล่าพี่ มันอ่อนเด้อ มันคงจะรอบรอดอ่ะแข็งเล่นตัว เอากินตามสบายลูก กินตามสบาย อันนี้มัน ลงมาไกล เฮ้ยไปเข้านึงเฮ้ย ใส่เข้านี่นั่นเลยล่ะแมงน่าดูดไปละ หน้าหมอ
มาเข้าปองท่าน